สวัสดีครับ ต่อจากนี้ไป คุณจะได้พบกับมิติใหม่ของธุรกิจที่จะร้อนแรงที่สุดในทศวรรษนี้ ด้วยการผสมผสานธุรกิจเติมเงินมือถือเข้ากับการรับรายได้แบบเครือข่าย ซึ่งสามารถเปลี่ยนรายจ่ายประจำของคุณให้กลับมาเป็นรายได้หลักแสนหลักล้านต่อเดือน แล้วรายจ่ายประจำของคุณคืออะไร ไม่ว่าวันนี้คุณจะใช้โทรศัพท์มือถือเครือข่ายใด ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส ดี แท็ก หรือว่า TrueMove สิ่งที่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ คุณจะต้องเติมเงินมือถือ จากข้อมูลปัจจุบัน มีผู้ใช้โทรศัพท์มือถือระบบเติมเงินประมาณ หกสิบเจ็ด ล้านเลขหมาย โดยค่าเฉลี่ยแต่ละเลขหมายจะมีการเติมเงิน สี่ร้อย บาทต่อเดือน นั่นหมายถึงทุกเดือน ผู้ใช้โทรศัพท์จะเติมเงินรวมทั้งสิ้นประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้านบาท และผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นในธุรกิจการเติมเงิน มาจากส่วนลดที่ทาง เอ ไอ เอส ดี แท็ก และ TrueMove จ่ายคืนให้กับผู้ที่ทำธุรกิจรับเติมเงิน โดยเฉลี่ย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลขดังกล่าว เมื่อนำยอดการเติมเงินเดือนละ สองหมื่นหกพัน ล้านบาท มาคูณด้วย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีมูลค่าประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทต่อเดือน ซึ่งเงินก้อนนี้ตกอยู่กับผู้ที่ทำธุรกิจรับเติมเงินเท่านั้น เราในฐานะผู้ใช้บริการไม่เคยได้รับอะไรคืนมาเลย ความแตกต่างระหว่างการเติมเงินมือถือแบบทั่วไป กับการเติมเงินผ่านระบบ Topup to Rich ก็คือ ในอดีตคุณเคยเติมเงินที่จุดเติมเงินต่างๆ เช่น ร้านสะดวกซื้อ ตู้ เอ ที เอ็ม หรือตู้เติมเงินหยอดเหรียญ คุณต้องเดินกลับบ้านมือเปล่า จ่ายทิ้งทุกเดือน ไม่เคยได้รับผลตอบแทนอะไรกลับคืนมาเลย วันนี้เมื่อคุณมาเป็นสมาชิก Topup to Rich คุณสามารถเติมเงินโดยใช้มือถือของคุณเอง หรือเติมผ่านทางอินเทอร์เน็ต คุณจะได้พบกับอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลาอย่างแท้จริง Topup to Rich คือ Intelligent Top Up System เรียกย่อๆว่า ไอ ที เอส ซึ่งเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสแบบ mobile และออนไลน์ เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่สามารถเปลี่ยนมือถือธรรมดา มือถือแบบสมาร์ทโฟน และคอมพิวเตอร์ของคุณ ให้กลายเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสส่วนตัว ที่จะสร้างความสะดวกสบายในการเติมเงินมือถือ ช่วยคุณประหยัดเวลาและค่าเดินทางที่จะไปยังจุดรับเติมเงิน และที่สำคัญสามารถเปลี่ยนรายจ่ายของคุณให้กลับมาเป็นรายได้หลักแสนหลักล้านต่อเดือนอย่างง่ายดาย ถ้าจะพูดถึงธุรกิจรับเติมเงิน สิ่งที่คุณพบเห็นในปัจจุบันก็คือ ตู้เติมเงินหยอดเหรียญ ซึ่งคุณจะต้องใช้เงินลงทุนประมาณ สามถึงห้าหมื่น บาทต่อตู้ หรือถ้าคุณไปซื้อแฟรนไชส์เคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ต้องใช้เงินลงทุนหลักแสน ซึ่งธุรกิจเหล่านั้นคุณจะได้รับผลประโยชน์แบบชั้นเดียว ก็คือรายได้ที่เกิดจากการรับเติมเงินให้กับลูกค้า โดยคุณจะได้รับผลประโยชน์เป็นส่วนลดที่มาจากบริษัทมือถือประมาณ สาม จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หากคุณต้องการจะมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาท คุณจะต้องเติมเงินให้กับลูกค้าถึงเดือนละ สองจุดแปด ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งคนก็คงคิดว่ามันคงเป็นไปได้ยาก แต่สำหรับการเริ่มต้นธุรกิจ Top Up to Rich นั้นง่ายมาก เพราะ Top Up to Rich เป็นแฟรนไชส์ส่วนบุคคลที่ใช้เงินลงทุนที่ต่ำมาก คือเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น และเป็นการลงทุนครั้งเดียวตลอดชีพ ไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือน หรือค่าต่ออายุรายปี ทำให้คุณไม่ต้องกังวลกับงบประมาณที่จะบานปลาย เหมือนกับการลงทุนในธุรกิจอื่นๆ เมื่อคุณสมัครซื้อแฟรนไชส์แล้ว ระบบจะสร้างกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์เรียกว่า e-wallet ขึ้นมาผูกติดกับเบอร์โทรศัพท์มือถือที่คุณนำมาลงทะเบียน คุณสามารถใช้เบอร์โทรศัพท์ที่เป็นระบบเติมเงิน หรือระบบรายเดือนที่คุณใช้อยู่มาลงทะเบียนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส ดี แท็ก TrueMove Cat ซี ดี เอ็ม เอ หรือ ที โอ ที โดยกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นี้จะมีไว้สำหรับใช้ในการเติมเงินมือถือ ในอดีตคุณเติมเงินผ่านตู้เติมเงินหยอดเหรียญ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ เดินไปที่ตู้เติมเงิน แล้วกดปุ่มต่างๆบนหน้าเครื่อง ซึ่งสิ่งที่คุณต้องกดก็คือ เบอร์โทรศัพท์ที่คุณจะเติม จากนั้นกดเลือกเครือข่ายที่คุณใช้งาน และใส่จำนวนเงินที่คุณต้องการเติม หน้าจอก็จะปรากฏข้อความจำนวนเงินที่คุณจะต้องหยอดเข้าไปในตู้ โดยปกติคุณจะเสียค่าบริการครั้งละสามบาท เพื่อแลกกับความสะดวกสบายที่คุณได้รับ สำหรับระบบการเติมเงินมือถือผ่านโทรศัพท์ของ Top Up to Rich นั้นง่ายและสะดวกสบายกว่ามาก ถ้าเป็นโทรศัพท์ธรรมดา คุณสามารถพิมพ์คำสั่งผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงแค่พิมพ์หมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องการเติม แล้วใส่จุด ตามด้วยรหัสเครือข่าย ซึ่งถ้าเป็น เอ ไอ เอส ก็ใส่เลขหนึ่ง ถ้าเป็น ดี แท็ก ก็ใส่เลขสอง หรือ TrueMove ก็ใส่เลขสาม แล้วใส่จุด และตามด้วยจำนวนเงิน ดังเช่นตัวอย่างที่แสดง จากนั้นก็ส่งไปที่หมายเลข ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ หก แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ซึ่งเป็นหมายเลขระบบเติมเงินของ Top Up to Rich เพียงเท่านี้ระบบจะเชื่อมต่อไปยังโอเปอเรเตอร์ และจะเติมเงินให้คุณแบบอัตโนมัติ คุณจะได้รับข้อความตอบกลับจาก เอ ไอ เอส ดี แท็ก หรือ TrueMove ว่าเติมเงินสำเร็จ แต่ถ้าคุณใช้โทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad Android BlackBerry หรือมือถือที่สามารถเชื่อมต่อระบบ จี พี อาร์ เอส ได้ รวมทั้งทางอินเทอร์เน็ต คุณเพียงเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปอัพทูริช ดอท คอม คุณก็สามารถทำรายการต่างๆได้อย่างสะดวกสบาย โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ต่อไป จะพูดถึงผลประโยชน์ต่างๆในธุรกิจ Topup to Rich เราแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ ส่วนแรกเป็นผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการขยายแฟรนไชส์ และส่วนที่สองมาจากการเติมเงินของสมาชิกในเครือข่าย รายได้ข้อแรกคือแฟรนไชส์โบนัสหรือโบนัสขยายแฟรนไชส์เมื่อคุณแนะนำสมาชิกใหม่เข้าสู่ธุรกิจ คุณจะได้รับค่าแนะนำสองร้อยบาท คุณสามารถแนะนำได้ไม่จำกัดจำนวน รายได้ข้อสองคือ Royalty Bonus หรือโบนัสลิขสิทธิ์ ด้วยแนวคิดที่ว่าทุกแฟรนไชส์ที่คุณเป็นผู้แนะนำถือว่านั่นคือหยาดเหงื่อและผลงานของคุณ คุณควรที่จะได้รับผลประโยชน์ที่เกิดจากการขยายเครือข่ายไปจนตลอดชีวิต เพราะนั่นคือลิขสิทธิ์ของคุณ โดยโบนัสข้อนี้กำหนดว่าทุกๆรหัสที่เกิดขึ้นจะมีค่าเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ อาร์ วี หรือ Royalty Value โดยโครงสร้างของเครือข่ายจะเป็นแบบไบนารี่สองสายงาน ซึ่งคุณจะได้รับโบนัสข้อนี้ก็ต่อเมื่อคุณได้ทำการแนะนำสมาชิกใหม่ โดยวางไว้ด้านซ้ายหนึ่งคน และด้านขวาหนึ่งคน เพียงเท่านี้คุณก็เข้าสู่ Leader Club และมีสิทธิ์รับรายได้ข้อนี้ตลอดไป โดยไม่ต้องรักษายอดใดๆทั้งสิ้น โดยธรรมชาติของแผนแบบไบนารี่จะเกิดองค์กรที่เป็นขาอ่อนและขาแข็ง การคำนวณโบนัสเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสมาชิก ในขณะที่ไม่เกิดการ overpay ของการจ่ายผลประโยชน์ อันจะทำให้บริษัทเกิดการขาดทุน จึงคำนวณคะแนน balance สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย อาร์ วี ต่อวัน และระบบจะนำคะแนนขาอ่อนมาคูณด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้คุณสามารถมีรายได้สูงสุดต่อวันเท่ากับ สี่พันสองร้อย บาท หรือ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาทต่อเดือน เป็นรายได้ที่น่าสนใจใช่ไหมครับ เมื่อระบบคำนวณคะแนนเรียบร้อยแล้ว คะแนนที่ถูกคำนวณแล้วจะถูกตัดไป คะแนนที่เหลือก็จะถูกเก็บไว้คำนวณในวันถัดไป โดยระบบจะคำนวณทุกวัน ตัดยอดทุกเที่ยงคืน แล้วโอนโบนัสเข้า e-wallet ของคุณในวันถัดไป คุณสามารถนำเงินใน e-wallet มาใช้ในการเติมเงินมือถือ หรือหากคุณต้องการแปลงเป็นเงินสด คุณสามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปอัพทูริช ดอท คอม จากนั้นล็อกอินเข้าไปในระบบ ด้วยรหัสสมาชิกและรหัสผ่าน คุณสามารถไปที่เมนูการโอนเงินเข้าบัญชี และทำการป้อนจำนวนเงินที่คุณต้องการโอน จากนั้นระบบจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่คุณได้ลงทะเบียนไว้ และคุณสามารถไปถอนเงินจากบัญชีของคุณได้หลังเที่ยงในวันถัดไป จะเห็นว่ารายได้ทั้งสองข้อนี้เป็นรายได้ที่เกิดจากการสร้างเครือข่ายของคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือและจะต้องเติมเงิน ซึ่งคุณคงเห็นแล้วว่าธุรกิจ Top Up to Rich นั้นสามารถรองรับผู้คนจำนวนมากมายทั้งประเทศ สำหรับรายได้ข้อที่สามซึ่งเป็นรายได้ที่น่ามหัศจรรย์มากเป็นรายได้ที่เกิดจากการเติมเงินของสมาชิกในเครือข่ายเรียกว่า transaction bonus หรือโบนัสทำรายการ อย่างที่ได้กล่าวไว้ว่าคนที่ใช้มือถือทุกคนต้องเติมเงินแต่โดยข้อเท็จจริงคนทุกคนเติมเงินไม่เท่ากันคนบางคนเติมน้อยบางคนเติมมาก Topup to Rich กำหนดว่าคุณสมบัติของผู้ที่จะมีสิทธิ์รับโบนัสข้อนี้ก็คือแค่คุณเติมเงินขั้นต่ำเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นคุณก็มีสิทธิ์จะรับโบนัสข้อนี้ซึ่งเป็นโบนัสที่ไร้ขีดจำกัดที่เกิดจากการเติมเงินของสมาชิกในเครือข่ายภายใต้คุณลึกเจ็ดชั้น โดยการจัดเรียงผังองค์กรจะเป็นแบบ Uni-Level โดยที่แต่ละชั้นสามารถจุคนได้ไม่จำกัดจำนวน downline ทุกคนที่คุณเป็นผู้แนะนำตรงซึ่งเป็นลูกจะถูกจัดเรียงอยู่ในชั้นที่หนึ่งของคุณเมื่อลูกไปแนะนำต่อเป็นหลานหลานจะถูกเรียงอยู่ในชั้นที่สองของคุณและเมื่อหลานไปแนะนำต่อเป็นเหลนเหลนก็จะถูกเรียงอยู่ในชั้นที่สามของคุณเป็นเช่นนี้ไปจนครบเจ็ดชั้นนั่นหมายถึงคุณสามารถมีลูกกี่คนก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากมีรายได้มากแค่ไหน ทุกๆยอดการเติมเงินของสมาชิก Topup to Rich ก็จะได้ส่วนลดคืนมาจาก เอ ไอ เอส ดี แท็ก และ TrueMove เฉลี่ยแล้วประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทนำเงินส่วนลดก้อนนี้กลับมาจ่ายเป็นโบนัสให้กับสมาชิกโดยจ่ายคืนกลับมา สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะแบ่งจ่ายเป็นชั้นๆโดยจ่ายให้ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จำนวน เจ็ด ชั้นบริษัทยังคงเหลือส่วนต่างอีกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเห็นว่าบริษัทสามารถจ่ายได้โดยไม่เกิดการ overpay และบริษัทยังคงมีส่วนต่างเพื่อที่จะนำไปพัฒนาระบบเพื่อรองรับกับการเติบโตของธุรกิจ ลองมาดูตัวเลขคร่าวๆของรายได้ข้อนี้ โดยสมมุติว่าทุกคนมีการแนะนำสมาชิกใหม่คนละสิบคนจะเห็นว่าเมื่อเครือข่ายขยายไปจนถึงชั้นที่เจ็ดและเพียงแค่ทุกคนเติมเงินมือถือผ่าน Topup to Rich คนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นด้วยอัตรา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งเจ็ดชั้นจะทำให้คุณมีรายได้สูงถึงเดือนละ สามจุดสาม ล้านบาทและนี่เป็นรายได้ที่เป็น Passive Income ของจริงที่คุณจะได้ตลอดไปทุกเดือนตราบเท่าที่ทุกคนยังคงเติมเงินแต่หากเดือนใดไม่ได้เติมหรือลืมเติมเดือนนั้นคุณก็จะไม่ได้รับโบนัสข้อนี้ด้วยระบบนี้คุณไม่จำเป็นต้องโทรไปบอกใครให้เติมเงินเลยเพราะถ้าเขาไม่เติมเดือนนั้นเขาก็จะไม่ได้รับรายได้นั่นเองนี่เป็นธุรกิจเดียวที่คุณไม่ต้องโทรไปปิดยอด downline เพื่อให้ซื้อสินค้าทุกสิ้นเดือนไม่ต้องตื้อง้อขอขายอีกต่อไป Transaction Bonus จะถูกคำนวณจ่ายเป็นรายเดือน เนื่องจากโดยธรรมชาติคนเราเติมเงินไม่พร้อมกัน จะเติมก็ต่อเมื่อเงินหมด ดังนั้นระบบจะเริ่มสะสมยอดการเติมเงินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ไปจนถึงเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนถัดไป ซึ่งคุณสามารถเติมครั้งละเท่าไหร่ก็ได้ ขอให้เติมครบ หนึ่งร้อย บาทเป็นอย่างน้อยในระยะเวลา หนึ่ง เดือน และโบนัสจะโอนเข้าบัญชีธนาคารทหารไทยที่คุณได้ให้ไว้กับบริษัทในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป ทุกท่านควรเปิดบัญชีใหม่ในสาขาพื้นที่กทม แยกจากบัญชีที่ใช้งานอยู่ โดยสาเหตุที่ใช้บัญชีธนาคารทหารไทย ก็เพราะธนาคารทหารไทยมีบัญชีออมทรัพย์ที่ชื่อว่า No Limit ที่คุณสามารถถอนเงินที่ไหนก็ได้ ต่างพื้นที่โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการถอน รวมถึงเงินโบนัสที่บริษัทจะโอนให้ ท่านก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการโอนนั่นเอง สิ่งสำคัญที่สุดในธุรกิจนี้ก็คือ คุณไม่ต้องซื้อสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียว ไม่ต้องจ่ายเงินมากกว่าที่เคยจ่ายในแต่ละเดือน ไม่มีการรักษายอดรายเดือน ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแบกสินค้า ไม่ต้องขายสินค้า และไม่ต้องฝืนใจซื้อในสิ่งที่คุณเองก็ไม่ต้องการจะกินหรือจะใช้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกคนจึงไม่อาจปฏิเสธ Topup to Rich เพราะนี่เป็นธุรกิจที่ง่ายที่สุด และเป็นธุรกิจที่สามารถดึงดูดผู้คนด้วยตัวมันเอง โดยไม่ต้องใช้ทักษะและความสามารถใดๆทั้งสิ้น เป็นธุรกิจที่ถูกออกแบบมาสำหรับคนที่มีศักยภาพน้อยที่สุดก็สามารถสำเร็จได้ แล้วคุณล่ะจะไม่สำเร็จได้อย่างไร นอกจากความมั่งคั่งทางด้านการเงินแล้ว Top Up to Rich ยังคำนึงถึงความมั่นคงของสมาชิกและครอบครัว โดยมีการจัดตั้งกองทุนเพื่อสมาชิกและครอบครัวขึ้น เมื่อบริษัทมีสมาชิกครบ สองหมื่นห้าพัน รหัส ซึ่งอาจจะใช้เวลา สาม เดือน หก เดือน หรือ หนึ่ง ปีก็ได้ โดยบริษัทจะมอบเงินจำนวน สอง บาทต่อรหัสมาเป็นกองทุน และนำเงิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกองทุนมาตั้งเป็นกองทุนเพื่อสมาชิกและครอบครัว อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำไปเป็นกองทุนผู้นำ กรณีในเดือนใดที่มีสมาชิกเสียชีวิต จะด้วยเหตุใดก็ตาม จะนำเงินครึ่งหนึ่งของกองทุนเพื่อสมาชิกและครอบครัว จ่ายช่วยเหลือให้ทายาทและครอบครัวของสมาชิกท่านนั้น โดยไม่ถามสาเหตุของการเสียชีวิต หากเดือนใดมีสมาชิกเสียชีวิตมากกว่าหนึ่งราย ก็ให้นำเงินก้อนนี้มาหารตามจำนวนของผู้เสียชีวิต แต่หากเดือนใดไม่มีใครเสียชีวิต กองทุนก็จะสมทบไปเรื่อยๆ ซึ่งกองทุนก้อนนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น และเชื่อแน่ว่าคงไม่มีใครต้องการเสียชีวิต แต่หากเกิดเหตุเช่นนั้นจริง อย่างน้อยกองทุนก้อนนี้ก็จะได้ช่วยบรรเทาความทุกข์ให้กับครอบครัวของสมาชิกท่านนั้น มีเพียงเงื่อนไขเดียวที่สมาชิกจะมีสิทธิ์ได้กองทุนข้อนี้ก็คือ สมาชิกจะต้องเติมเงินผ่าน Top Up to Rich ติดต่อกันอย่างน้อยเป็นระยะเวลา หก เดือน สำหรับอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นจะถูกนำมาตั้งเป็นกองทุนผู้นำซึ่งจะมีคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ควบคุมดูแลเพื่อให้กองทุนข้อนี้เกิดประโยชน์กับสมาชิกโดยตรง นอกจากความมั่งคั่งและความมั่นคงที่มนุษย์เราทุกคนต้องการแล้วสิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือเกียรติยศชื่อเสียงและการยอมรับ Top Up to Rich มีโปรแกรมแห่งความสำเร็จไว้สำหรับคุณทุกๆคนเรียกว่า Success ครับโดยจะมีตำแหน่งแห่งความสำเร็จสี่ตำแหน่ง ตำแหน่งแรกคือเจด ในเดือนใดที่คุณมีรายได้แตะ ห้าหมื่น บาทคุณจะขึ้นตำแหน่งเจดโดยคุณจะได้รับเชิญจากบริษัทให้ขึ้นรับเข็มเกียรติคุณและได้รับเชิญให้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวฟรีสามวันสองคืนในประเทศเช่นหัวหินพัทยาเป็นต้น ตำแหน่งที่สองคือรูบี้ในเดือนใดที่คุณมีรายได้แตะ หนึ่งแสน บาทคุณจะขึ้นตำแหน่งรูบี้โดยคุณจะได้รับเชิญจากบริษัทให้ขึ้นรับเข็มเกียรติคุณและได้รับเชิญให้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวฟรีห้าวันสี่คืนในประเทศเช่นภูเก็ตกระบี่สมุยเชียงใหม่เป็นต้น ตำแหน่งที่สามคือ Pearl เมื่อคุณมีรายได้ หนึ่งแสน บาทติดต่อกันสามเดือนคุณจะขึ้นตำแหน่ง Pearl โดยคุณจะได้รับเชิญจากบริษัทให้ขึ้นรับเข็มเกียรติคุณและได้รับเชิญให้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวฟรียังต่างประเทศเช่นฮ่องกงสิงคโปร์เกาหลีเป็นต้น ตำแหน่งที่สี่คือ Emerald เมื่อคุณมีรายได้ หนึ่งแสน บาทติดต่อกันหกเดือนคุณจะขึ้นตำแหน่ง Emerald โดยคุณจะได้รับเชิญจากบริษัทให้ขึ้นรับเข็มเกียรติคุณและได้รับเชิญให้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวฟรียังต่างประเทศเช่นญี่ปุ่นออสเตรเลียมาลดีฟเป็นต้น และยิ่งไปกว่านั้นก็คือเกียรติยศและรางวัลอันทรงคุณค่าในฐานะผู้นำที่ได้แบ่งปันโอกาสและช่วยเหลือ downline ให้ประสบความสำเร็จคุณจะได้ก้าวเข้าสู่ Diamond Club โดยมีตำแหน่งอยู่สามตำแหน่งคือ Blue Diamond เมื่อคุณได้ช่วยเหลือสนับสนุนให้ downline ที่คุณเป็นผู้แนะนำได้ประสบความสำเร็จเป็น Emerald สองคน Black Diamond เมื่อคุณได้ช่วยเหลือสนับสนุนให้ downline ที่คุณเป็นผู้แนะนำได้ประสบความสำเร็จเป็น Emerald ห้าคน และ Crown Diamond เมื่อคุณได้ช่วยเหลือสนับสนุนให้ downline ที่คุณเป็นผู้แนะนำได้ประสบความสำเร็จเป็น Emerald สิบคน ผู้ที่ดำรงตำแหน่ง Diamond จะได้รับเชิญจากบริษัทเพื่อขึ้นรับเข็มเกียรติคุณและเสื้อสูทเกียรติยศและยังจะได้รับเชิญจากบริษัทให้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวในประเทศแถบทวีปยุโรปและสแกนดิเนเวีย นอกจากนั้นผู้ที่ดำรงตำแหน่ง Diamond ยังจะได้รับ bonus pool ซึ่งเดือนใดก็ตามที่มี Diamond บริษัทจะนำยอดขายทั้งประเทศในเดือนนั้นตัดมารหัสละสิบห้าบาทแล้วแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันส่วนแรกให้กับผู้ที่ดำรงตำแหน่ง Blue Diamond นำไปแบ่งเท่าๆกัน ส่วนที่สองให้กับผู้ที่ดำรงตำแหน่ง Black Diamond นำไปแบ่งเท่าๆกันและส่วนที่สามให้กับผู้ที่ดำรงตำแหน่ง Crown Diamond นำไปแบ่งเท่าๆกันหากเดือนใดเกิดตำแหน่ง Diamond ขึ้นคนแรกก็รับไปทั้งสามส่วนเลย และสำหรับผู้ที่มีรายได้สะสมเกินหนึ่งล้านบาทในระยะเวลา ยี่สิบสี่ เดือนนับตั้งแต่เริ่มต้นสมัครร่วมธุรกิจจะเข้าสู่ Millionaire Club หรือสโมสรเงินล้านคุณจะได้รับเชิญจากบริษัทขึ้นรับโล่เกียรติยศและได้รับเชิญให้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวโดยการล่องเรือสำราญที่ทะเลสาบแคริบเบียน นี่คือรางวัลและผลตอบแทนที่ Topup to Rich ได้เตรียมไว้ให้กับคุณ การสมัครสมาชิกมีด้วยกันสี่แบบ ขึ้นอยู่กับการใช้งานจริงของแต่ละคน ถ้าปกติคุณเติมเงินมือถือเดือนละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทคุณก็เลือกสมัครแบบ Privilege Member หนึ่งรหัสด้วยเงินเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น คุณเพียงแนะนำสมาชิกใหม่อย่างน้อยสองคนและเติมเงินผ่าน Topup to Rich อย่างต่ำเดือนละหนึ่งร้อยบาทคุณก็มีสิทธิ์ที่จะรับรายได้จากแผนการตลาดตามที่คุณได้ฟังมาทั้งหมด แต่สำหรับบางท่านที่เติมเงินเดือนละสามร้อยถึงหกร้อยบาทต่อเดือนและรู้สึกเสียโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์ที่มากกว่าท่านสามารถเลือกสมัครแบบ Elite Member สามรหัสซึ่งใช้เบอร์โทรศัพท์เพียงหนึ่งเบอร์สำหรับการลงทะเบียน ท่านจะได้รับโค้ดที่ใช้สำหรับการลงทะเบียนและเมื่อลงทะเบียนแล้วระบบจะสร้างรหัสสมาชิกให้กับท่านสามรหัสต่อกันแบบหนึ่งแตกสองโดยรหัสที่หนึ่งนั้นได้ทำคุณสมบัติในการรับรายได้ข้อสองเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงคุณใช้รหัสที่สองและรหัสที่สามในการแนะนำเพื่อให้ทั้งสองรหัสนี้ได้ทำคุณสมบัติในข้อสองโดยสมบูรณ์และท่านเพียงเติมเงินมือถือขั้นต่ำเพียงเดือนละสามร้อยบาทท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับ Transaction Bonus อีกเจ็ดชั้น สำหรับบางท่านที่เติมเงินเดือนละเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนท่านสามารถเลือกสมัครแบบ Superior Member เจ็ดรหัสซึ่งใช้โทรศัพท์เพียงหนึ่งเบอร์สำหรับการลงทะเบียนท่านจะได้รับโค้ดที่ใช้สำหรับลงทะเบียนและเมื่อลงทะเบียนแล้วระบบจะสร้างรหัสสมาชิกให้กับท่านเจ็ดรหัสต่อกันแบบหนึ่งแตกสองแตกสี่โดยรหัสที่หนึ่ง สองและสามนั้นได้ทำคุณสมบัติในการรับรายได้ข้อสองเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงคุณใช้รหัสที่สี่ ห้า หกและรหัสที่เจ็ดในการแนะนำเพื่อให้ทั้งสี่รหัสนี้ได้ทำคุณสมบัติในข้อสองโดยสมบูรณ์และท่านเพียงเติมเงินมือถือขั้นต่ำเดือนละเจ็ดร้อยบาทท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับ Transaction Bonus ลึกเจ็ดชั้น สำหรับบางท่านที่เติมเงินเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปต่อเดือน ท่านสามารถเลือกสมัครแบบ Exclusive Member สิบห้า รหัส ซึ่งใช้เบอร์โทรศัพท์เพียงหนึ่งเบอร์สำหรับการลงทะเบียน ท่านจะได้รับโค้ดที่ใช้สำหรับลงทะเบียน และเมื่อลงทะเบียนแล้ว ระบบจะสร้างรหัสสมาชิกให้กับท่าน สิบห้า รหัส ต่อกันแบบ หนึ่ง แตก สอง แตก สี่ แตก แปด โดยรหัสที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด นั้น ได้ทำคุณสมบัติในการรับรายได้ข้อ สอง เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงคุณใช้รหัสที่ แปด ถึงรหัสที่ สิบห้า ในการแนะนำเพื่อให้ทั้ง แปด รหัสนี้ได้ทำคุณสมบัติในข้อ สอง โดยสมบูรณ์ และคุณเพียงเติมเงินมือถือขั้นต่ำเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับ Transaction Bonus ลึก เจ็ด ชั้น คุณสามารถซื้อโค้ดได้ที่บริษัท Top Up Tourist จำกัด คุณจะได้รับใบเสร็จที่มีเลข Invoice และรหัสผ่าน ให้คุณนำเลข Invoice และรหัสผ่านนั้นไปสมัครลงทะเบียนในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปอัพทูริส ดอท คอม หรือคุณสามารถซื้อผ่านทางออนไลน์ โดยการโอนเงินเข้าบัญชีของบริษัท Top Up Tourist จำกัด ซึ่งให้คุณโอนโดยการใส่จุดทศนิยม เช่น หนึ่งพันจุดศูนย์สาม เป็นต้น จากนั้นก็ให้แจ้งการโอนเงินทางโทรศัพท์ หรือทางเว็บไซต์ ระบบจะส่งโค้ดไปให้กับคุณทาง เอส เอ็ม เอส หรือทางอีเมล เมื่อคุณได้รับโค้ดแล้ว ก็ให้นำโค้ดนั้นไปคีย์สมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปอัพทูริส ดอท คอม โดยที่คุณไม่ต้องใช้สำเนาเอกสารใดๆทั้งสิ้น ใช้เพียงแค่หมายเลขโทรศัพท์มือถือ และหมายเลขบัญชีธนาคารทหารไทยเท่านั้น จากนั้นกรอกรายละเอียดให้ครบสมบูรณ์ เพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของที่แท้จริง